สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่องปุ๊ร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ผมปุ๊ร้อยเอ็ดนะครับก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับพระเครื่องหลวงปู่หมุนทิตาสีโลแห่งวัดบ้านจานนะครับมาแนะนำ วิธีการสักการะบูชาอาราธนาพระเครื่องของหลวงปู่นะครับ ตามแบบฉบับของคนอีสานนะครับก็คือเราจะตั้งขันห้านะครับขันห้าก็คือประกอบไปด้วยดอกไม้5คู่นะครับ ธูป5คู่เทียน5คู่ นะครับอาจจะทำเป็นกลวยหรือว่าไม่ทำเป็นกลวยก็ได้ใส่จานหรือว่าใส่พานเอาที่เราสะดวกนะครับใส่ขันก็ได้นะครับเขาถึงเรียกว่าขันห้านะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็อาจจะวางไว้แล้วก็จุดธูปนะครับ9ดอกหรือ16ดอกก็ได้ พร้อมทั้งกล่าวอาราธนานะครับนะโม3จบตามด้วยคำกล่าวบูชาหลวงปู่หมุนนะครับนะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวาโสปฏิเสวามิหลวงปู่หมุนทิตาสีโลมะอาวุหลวงปู่หมุนทิตาสีโลอัวมะหลวงปู่หมุนทิตาสีโลมะอาวุหลวงปู่หมุนทิตาสีโลอัวมะตัวกูลูกพระพุทธองค์ครูศิษย์ครูธงองอาจไม่ประมาทครูพบรอยก้มดูเจอครูกราบไหว้อิมะมะมามาอิมะมะมามาอิมะมะมามา พร้อมทั้งกล่าวว่า ขอข้าพเจ้านายอะไรก็ว่าไปหรือว่านางอะไรนางสาวอะไรก็ว่าไปขอระลึกถึงคุณของหลวงปู่หมุนทิตาสีโลนะครับขอน้อมกราบครูบาอาจารย์นะครับขออาราธนาบารมีของหลวงปู่ขอพระเครื่องของท่านจงคุ้มครองอะไรก็ว่าไปนะครับสิ่งที่เราอยากจะขอหลวงปู่ ขอบูชา อาราธนาพระคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับพุทธังอาราธนานังธรรมังอาราธนังสังฆังอาราธนานัง นะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับการอาราธนา พระเครื่องของหลวงปู่หมุนคือบอกกล่าวท่านฝากตัวเป็นศิษย์ท่านนะครับ ทีนี้การสักการะบูชา นะครับในสายเนี่ยเขาก็จะไหว้กันทุกวันพฤหัสหรือวันครูนะครับ สำหรับผมเองผมไหว้อาหารอีสานนะครับปลาดุกย่างส้มตำ แกงปลาคังแกงปลาลาบอะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านจะชอบอาหารอีสานแล้วก็มีข้าวเหนียวมีน้ำเป๊ปซี่มีน้ำเปล่าอะไรเงี้ยนะครับก็ตั้งถ้าจะเอาพระเครื่องท่านวางแล้วก็ตั้ง ของถวายนะครับของไหว้ แล้วก็จุดธูป9ดอกหรือ16ดอกนะครับจุดแล้วก็อาราธนาคล้ายๆกับที่เราอาราธนาขึ้นคอครับ ก็บอกกล่าวท่านขอกับท่านนะครับ ก็ สำหรับใครที่มีโอกาสไปใกล้ๆกับวัดท่าน จะแวะกราบสรีระของท่านที่วัดบ้านจานก็ได้นะครับที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษหรือใกล้ๆเรานี่ก็คือมีที่วัดป่าหนองหล่มนะครับวัดป่าหนองหล่ม จังหวัดสระแก้วก็จะมีรูปหล่อของท่านไปใกล้ตรงไหนก็ไปไหว้ท่านตรงนั้นได้นะครับผม สำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามได้นะครับผมปุเรศขอบคุณมากที่ติดตามรับชมคลิปครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ